ซอมบี้ครับ โอ้ซอมบี้แบบ OG มากเลย กับ Fortune Fairy ครับ Fortune Vision Search Fortune Lady Pass ครับ หมอบหนึ่งผ่านนะฮะ ก็ Fortune Lady เขาเล่นอย่างนี้แหละครับ ปกตินะฮะ turn 2จั่วครับ ได้ Goblin Zombie นะครับ เริ่มด้วยการหมอบ กูเห็นหลายทีละ กูเห็นในนี้หลายทีละทำไมมึงต้องหมอบก่อนเข้าไปด้วย phase มันมีอะไรฮะมันมีอะไรนักหนา ช่างมันเถอะเมซุกิ normal summon ครับ ตีใส่ Magician Soul ที่หมอบเอาไว้นะครับ ทำลายนะครับ main phase 2ผ่าน turn 3ครับ ฝ่ายตรงข้ามจั่วครับ normal summon Fortune Lady Pass ครับ activate Fortune Lady Calling ครับ Spay Fortune Lady Water ครับ Water activate ครับ จั่ว2นะฮะ จั่ว2นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ Silent Magician นะครับ Spay ด้วยการบูชายัญ Fortune Lady Water นะครับ main phase 2 end phase ครับหมอบ1ใบ เข้า turn ที่ 4 ครับ จั่ว Enma Judgment ครับ ก็ได้ของดีเหมือนกันนะ หมอบ1ครับ หมอบ Goblin Zombie ผ่านนะครับ ติด Duel Links <laughs> กลัวไม่มี main phase 2 Fortune Lady Pass ครับ เพิ่มเป็น 400 ครับ Normal Summon Light ครับ เย็บ Spell Book นะครับทิ้งส่งลงสุสานจั่ว2นะครับ แล้วก็ Fortune Lady Dark ครับ Enma Judgment Activate ครับทำลายทิ้งนะฮะ Activate Fortune Lady Calling ครับ Special Summon Earth นะครับ Lady Pass ครับ Target ตัวเอง Banish ครับ แล้วก็ลดดาวนะครับ6บวก1นะครับ เป็น Fortune Lady Every ครับ Silent Magician นะครับ ตี Goblin Zombie ครับ Goblin Zombie search โกซุกิขึ้นมือนะ combo จะมาแล้วใช่ไหมมึง combo มึงต้องมาแล้วนะมึงจั่วได้แล้ว มึง search ได้แล้วนะ ตี2008ครับ end phase ครับ ฝั่งซอมบี้กำลังหนักหนาสาหัสนะครับ โอ้ มึง Target Zombie Target Zombie ที่พลังโจมตี 2,000 หรือต่ำกว่าตีโดยตรงได้ turn นี้นะครับ ผมไม่รู้คุณใส่มาทำไมนะครับ แต่ว่าโอเค แล้วทำไมมึงหมอบอีกแล้วเนี่ย มึงหมอบไม่กลัว impermanent ด้วยมึงคิดดู <laughs> ไม่กลัว impermanent ด้วยอะ <laughs> แบบลงคอลัมน์เดียวกันอะ normal summon โกซุกิครับ มึงหมอบทำไมเนี่ย activate overpowering eye ครับ chain silent magician นะ negate นะครับ silent magician negate ครับ แล้วก็ overpowering eye ก็แตก เมซุกิครับ banish target goblin zombie ครับ สเปนนะครับตั้งฟันครับโกซุกิ activate ครับ กูนึกแล้ว <laughs> พูดไปแล้วอ่ะเหมือนสมพรปากอ่ะแม่งมีจริงๆ <laughs> Chain Impermanent ครับ Target โกซุกิ negate ครับ Imperm ครับ negate โกซุกินะ แตกไปนะครับ End Phase ครับ turn ที่ 7 ครับ ฝ่ายตรงข้ามครับ จั่วนะฮะ Fortune Lady Every ครับ เพิ่มดาวครับ แล้วก็ Banish Monster 1 ตัวครับ Fortune Vision ครับ Activate นะครับ Fortune Lady Calling ครับ Spay Light ครับทำไมลายเหมือน turn ที่แล้วเลยอะทิ้ง1จั่ว2ครับ Fortune Lady Light ครับChain Fortune Lady Hikari ครับ Chain Link 2 ได้ ฮิคาริครับ special Fortune Lady Light ครับ special Fortune Lady Pass นะครับ ฮิคาริครับ target ตัวเอง tribute นะครับ special Magician Soul ครับ Soul ครับส่งลง special นะครับ แล้วก็เย็บ synchro ครับ โอ้มึงมาจากไหนเนี่ย ทริชูล่า Zero Dragon of the Ice Barrier นะครับ banish การ์ด3ใบที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมนะครับ ไปแล้วแต่ ผ่านกลับบ้าน battle phase ครับ3,200กับ2,700ครับ เกมอย่างสมบูรณ์ Fortune Lady นะครับ มัน free content แบบขั้นสุดอะ